สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะทำปุ๋ยหมักจากแกลบกาแฟแล้วก็ใบไม้แห้งโดยมีพอดอหนึ่งเนี่ยเป็นตัวช่วย พอดอหนึ่งก็จะเป็นซองสีแดงๆแบบนี้ค่ะ พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยพอได้จุลินทรีย์จากพอดอหนึ่งไปแล้วเนี่ยเขาก็จะย่อยสลายได้เร็วขึ้น ย่อยได้เก่ง แล้วก็จุลินทรีย์พวกนี้ชอบอยู่ในสภาวะที่แห้ง แต่ก็ไม่แฉะจึงเหมาะในการทำปุ๋ยหมักค่ะ วัสดุในการผลิตปุ๋ยหมักเนี่ยตามสูตรในซองเขาก็จะบอกว่ามีซากพืชซากสัตว์หรือว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยหนึ่งตัน มูลสัตว์ สองร้อย กิโลกรัม ปุ๋ยยูเรีย สอง กิโลกรัม และพอดอหนึ่ง หนึ่งซองค่ะ แต่วันนี้ที่ปาใช้ก็จะมีแค่แกลบแล้วก็ใบไม้ที่หามาได้ ส่วนมูลสัตว์ปาไม่มีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปุ๋ยยูเรียเนี่ยค่อยไปหามาเพิ่มเติมตอนที่หมักเสร็จ อินทรีย์วัตถุที่ใช้หมักในวันนี้ก็จะมีแค่ร้อยกิโลกรัม และใช้พอดอหนึ่งซองไปเลยค่ะ ทีนี้มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปจับชิ้นงานชิ้นอื่นนะคะ เราก็มาดูที่พอดอของเราก่อน ให้ละลายพอดอหนึ่งเนี่ยลงในน้ำก่อนสัก สิบห้า นาทีขึ้นไปค่ะ
พื้นที่ตรงนี้จะใช้ทำเป็นกองปุ๋ย แล้วก็ใช้ใบไม้ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมไปด้วย ก็จะกวาดใบไม้เปิดขึ้นมาบางส่วนก่อน เหลือไว้บางส่วนนะคะ เอาไว้รองกองปุ๋ย ใบไม้ตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ กองทับกันมาปีกว่าแล้ว ก็เลยได้โอกาสเอามาใช้ประโยชน์ซะเลย กวาดใบไม้ออก แต่ข้างล่างก็ยังเป็นชั้นใบไม้เอาไว้รองก้น เทแกลบกาแฟเป็นชั้นที่หนึ่งเกลี่ยให้กระจายเป็นวงกลม เอาใบไม้ทับเป็นชั้นที่สอง ปุ๋ยกองนี้ปาจะทำทั้งหมดห้าชั้น ระหว่างชั้นแกลบด้วยกันเนี่ยปาก็จะใช้ใบไม้เนี่ยเป็นตัวคั่นกลางเอาไว้ การทำเป็นชั้นแบบนี้จะทำให้อากาศภายในกองปุ๋ยเนี่ยเขาระบายได้ดี แล้วก็ระบายน้ำได้ง่ายด้วย และระหว่างชั้นก็อย่าลืมรดด้วยเชื้อพอดอหนึ่งนะคะ ที่เราแช่ไว้กระตุ้นเชื้อ บางคนก็ใช้วิธีการฉีดพ่นลงไปในกองวัสดุหมักก่อนที่จะขึ้นกองปุ๋ย หรือจะขึ้นกองแล้วรดทีเดียวเลยก็ได้สามารถทำได้ทั้งหมดค่ะ ไม่มีสูตรตายตัว แต่ของปาจะใช้วิธีการขึ้นกองไปด้วย แล้วก็รดเชื้อไปด้วย และก็จำนวนชั้นของวัสดุเนี่ยก็ไม่ตายตัวเหมือนกันค่ะ สามารถที่จะทำกี่ชั้นก็ได้ แต่จริงๆก็ไม่ควรหนาหลายชั้น เพราะว่าจะทำให้อากาศภายในกองปุ๋ยเนี่ยถ่ายเทได้ยาก เขาจะทับถมกันจนแน่น แล้วก็ภายในกองเนี่ยก็จะย่อยยากมาก ดังนั้นถ้าไม่อยากพังกองใหม่ก็ควรที่จะทำน้อยๆชั้นเข้าไว้ความสูงของกองปุ๋ยหมักวันนี้ปลาจะทำสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ เดี๋ยวนานๆไปกองปุ๋ยเขาก็จะยุบต่ำลง วัสดุหมักของปลาวันนี้ค่อนข้างที่จะเปียกค่ะ เพราะว่าฝนตก ส่วนใครจะทำก็ควรทำให้วัสดุหมักเนี่ยเปียกก่อน สามารถที่จะทำก่อนที่จะขึ้นกอง หรือว่าขึ้นกองไปแล้วค่อยกรอกน้ำตาม แล้วก็พรมน้ำตามได้หมดค่ะ และการขึ้นกองปุ๋ยวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตามหลักแล้วนะคะ ความชื้นในกองปุ๋ยควรที่จะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปาก็เลยทำกันเหนียวด้วยการเจาะรูตรงกลางกองปุ๋ยแล้วก็เติมน้ำลงไปอีก
พอทำเสร็จมันก็มีวิธีการดูแลอยู่สองวิธี นั่นก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือการพลิกกลับกองทุกๆวัน ถ้าเกิดว่ากองปุ๋ยเขาแห้งเราก็มาเติมน้ำทุกๆวันประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือไม่ก็ไม่เกิน หนึ่ง เดือนเนี่ยก็สามารถนำปุ๋ยเนี่ยไปใช้ได้ ข้อที่สองนั้นก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาก็ทำแบบไม่ต้องพลิกกอง ก็แค่เจาะรูตรงกลางกองปุ๋ยแล้วก็เติมน้ำทุกๆ สามถึงเจ็ด วัน อย่าให้กองปุ๋ยเนี่ยเขาแห้งประมาณ สาม เดือนเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้ แต่ของปาก็คือใช้ทั้งสองอย่างถ้าเกิดว่าว่างก็มาพลิกกอง ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ไม่ว่างเนี่ยก็แค่มากรอกน้ำไว้ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือนถึงจะนำปุ๋ยไปใช้ได้ วิธีการดูว่าปุ๋ยที่เราหมักเนี่ยใช้ได้หรือยังดูที่ความร้อนภายในกองค่ะ เราจะต้องหมักจนความร้อนในกองเนี่ยเขาหมดไปจึงจะสามารถนำปุ๋ยไปใช้ได้ สุดท้ายนะคะ วิธีการทำปุ๋ยเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวค่ะ แล้วแต่ความสะดวกความเหมาะสมเอาไปปรับใช้นะคะ